สวัสดีครับนี่คือรายการคิดถึงซิทคอมครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องซิทคอมลูกพี่ลูกน้องครับซิทคอมลูกพี่ลูกน้องครับก็นำแสดงโดย กันนภัทรโตโน่ภาคินนะครับเป็นซิทคอมที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในครอบครัวมีแง่คิดต่างๆมากมายสามารถนำข้อคิดดีๆจากซิทคอมเรื่องนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังคิดถึงกับซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับก็วันนี้รายการคิดถึงซิทคอมครับก็ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ